ฝึกงานที่ Ortho Smile ได้อะไรบ้าง เพราะว่าหนูเคยมาปรึกษาเรื่องจัดฟันที่นี่ค่ะ แล้ว first impression รู้สึกว่าคลินิกสวยมาก แล้วพอดีคุณพ่อสามารถติดต่อให้ได้แล้ว ทางผู้บริหารก็ให้โอกาสหนูได้มาศึกษาดูงานค่ะ หนูได้เยอะมากเลยค่ะ ได้ช่วยพี่ผู้ช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อน ได้ดูว่าเก้าอี้ใช้งานได้ปกติไหม เครื่องกรอทำงานได้ปกติไหม แบบว่าลมออกไหม น้ำออกปกติไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้พวกชื่อแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ค่ะ นอกจากนี้หนูได้ดูคุณหมอรักษาด้วยค่ะ ทั้งทันตกรรมทั่วไป การรักษารากฟัน ทำที่ครอบฟัน รวมถึงการจัดฟันด้วยค่ะ จริงๆ หนูประทับใจหลายอย่างเลยค่ะ แต่ถ้าเอาที่ประทับใจที่สุดคือหนูได้ช่วยคุณหมอทำนิดหน่อยค่ะ พอดีว่าตอนจังหวะนั้นพี่ผู้ช่วยต้องไปทำอีกอีกส่วนหนึ่งก่อน แล้วคุณหมอต้องการความช่วยเหลือพอดีก็เลยได้ช่วยค่ะ แบบนิดหน่อยแต่ว่าก็มือสั่นค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้ช่วยพี่ผู้ช่วยแบบว่าจัดเตรียมอุปกรณ์แบบเซตใหม่หยิบมาให้หรือว่าเอาของลงไปให้ห้อง supply อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำไม่ลืมค่ะ เพราะว่าความประทับใจเยอะมาก ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำค่ะในในวัยมัธยมแบบนี้